สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับหลังจากการล็อกศัตรูแล้วใบมีดแสงเหล่านี้ก็หมุนวนออกและสกัดกั้นเย่กูยี่จากทิศทางที่ต่างกันขณะที่พวกมันทำส่วนโค้งไปในอากาศพวกมันไม่ง่ายที่จะหลบเลี่ยงยิ่งกว่านั้นพวกมันคมมากและระเบิดได้มากการต่อต้านพวกมันโดยไม่มีเกราะป้องกันวิญญาณใดๆก็ตามจะทำให้เป้าหมายหมดลงอย่างมากหานเฉิงเรียกพวกมันว่ากรงเล็บล่าวิญญาณหลังจากปล่อยมีดคม3เล่มของเขาหานเฉิงได้ปลดปล่อยใบมีดแสงอีก3ใบ จากกรงเล็บของเขามันกำลังมุ่งหน้าไปทางเย่กูยี่อย่างรวดเร็วเย่กูยี่ไม่กลัวในขณะที่เธอเผชิญหน้ากับใบมีดแสงที่หมุนวนเหล่านี้ก่อนหน้านี้เธอได้เห็นรูปแบบการต่อสู้ของหานเฉิงแล้วหญิงชุดแดงต้องทนทุกข์ทรมานเมื่อดาบที่ฟันแตกเย่กูยี่จะไม่ทำผิดพลาดแบบเดียวกันเธอหมุนข้อมือและดาบยาวก็ปรากฏขึ้นในกำมือของเธอดาบเล่มนี้ยาวประมาณ3ฟุต3นิ้วดาบของเธอหนา1นิ้วและเปล่งแสงสีทองเจิดจ้ามีดาว7ดวงบนดาบและมี3แกนกลางการจัดรูปแบบแม้ว่าจะมีเพียง3แกนกลางการจัดรูปแบบแต่พวกมันยังเล็กมากแกนกลางการจัดรูปแบบขนาดเล็กเช่นนี้สามารถทำได้โดยใช้เทคนิคขั้นสูงเท่านั้น เธอชี้ดาบไปข้างหน้าและโบกดาบเบาๆขึ้นไปในอากาศภาพฉายดาบที่ผ้ามัวถูกสร้างขึ้นเมื่อได้ยินเสียงกระทบกัน3ครั้งเธอตีมีดคมทั้ง3เล่มของหานเฉิงที่หมุนวนเข้าหาเธออย่างแม่นยำใบมีดทั้ง3นี้หยุดอยู่กลางอากาศแต่ทว่าเย่โกยี่ดูเหมือนจะกลายเป็นภาพลวงตาในขณะที่ใบมีดทั้ง3กำลังจะระเบิดเธอเป็นเหมือนหมอกสีเหลืองได้ลอยไปข้างหน้าทันทีความเร็วที่เธอสามารถทำได้นั้นเกือบจะใกล้เคียงกับมาตรฐานของทักษะการเคลื่อนย้ายในพริบตา มีเสียงระเบิด3ครั้งดังขึ้นพร้อมกันเย่กูยี่ได้หลีกเลี่ยงอันตรายแล้วขณะที่หานเฉิงกำลังก้าวเข้ามาหาเธอเขาไม่สามารถเข้าใกล้เธอได้ หลังจากที่ได้เห็นการฟันดาบและความเร็วอันโดดเด่นของคู่ต่อสู้หานเฉิงก็ตกตะลึงเล็กน้อยแต่ทว่าความสามารถของเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกันดวงตาของเขาเป็นประกายและเขายังคงก้าวต่อไปเพื่อเข้าหาเย่กูยี่อย่างรวดเร็วสิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่า เขามาจากโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ร่างกายของเย่กูยี่ฉายแสงฉายภาพดวงตาหานเฉิงก็ได้ปล่อยมีดคมแสงของเขาทั้งสองได้พบกันอย่างรวดเร็วที่กลางเวทีเย่กูยี่เห็นได้ชัดว่าเกียรติหานเฉิงขณะที่เธอสะบัดข้อมือดาบของเธอก็ก่อตัวเป็นเส้นแสงนับไม่ถ้วนเส้นแสงดาวเหล่านี้ส่องแสงเจิดจ้าเล็งไปที่ดวงตาของหานเฉิง หานเฉิงไม่ได้ตื่นตระหนกเขายืดกรงเล็บของเขาให้ตรงและเริ่มขยับพวกมันชั้นของแสงสีเขียวสลัวส่องออกมาจากกรงเล็บของเขาก่อตัวเป็นเกาะที่ปิดกั้นแสงดาบกรงเล็บของเขาเชี่ยวชาญทั้งโจมตีและการป้องกันพวกมันไม่เพียงแต่ระเบิดพลังได้มากเท่านั้นแต่พวกมันยังมีพลังป้องกันที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยมันแข็งแกร่งพอๆกับเกราะป้องกันระดับ 6 ขณะที่เขาปิดกั้นแสงดาบวงแหวนวิญญาณสีม่วงดวงที่ 3 ของหานเฉิงก็สว่างขึ้นแสงสีม่วงที่เปล่งออกมาจากวงแหวนวิญญาณที่ 3 ของหานเฉิงดูเหมือนจะอ่อนโยนมากแต่ถ้าว่ารัศมีที่ชั่วร้ายก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากมันดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดและเขาก็กระซิบด้วยเสียงต่ำเมื่อร่างกายของเขาอยู่ตรงกลางแสงสีม่วงสีดำปกคลุมบริเวณโดยรอบของเขาให้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 เมตร นี่คือทักษะทานแห่งความมืด วิญญาณยุทธการต่อสู้ของหานเฉิงไม่ถือว่าแข็งแกร่งมากในหมู่วิญญาจารย์ชั่วร้ายมันถูกเรียกว่าผู้รับใช้ความชั่วร้ายซึ่งเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่มีรูปร่างแปลกตาของมนุษย์ตามคำกล่าวของบทพระวิญญาณบริสุทธิ์วิญญาณยุทธการต่อสู้นี้มาจากจิตวิญญาณอาฆาตหลังจากที่มนุษย์เสียชีวิตเมื่อวิญญาณอาฆาตถูกปนเปื้อนด้วยพลังปราณที่ชั่วร้ายของสวรรค์และโลกมันจะกลายเป็นตัวตนที่พิเศษมากมันกลายเป็นผู้รับใช้ความชั่วร้ายที่สามารถทำร้ายสิ่งมีชีวิตผ่านการสะท้อนกับพลังปราณที่ชั่วร้ายของสวรรค์และโลก เมื่อผู้รับใช้ความชั่วร้ายเข้าไปในท้องของหญิงตั้งครรภ์วิญญาณยุทธการต่อสู้นี้จะประทับบนร่างกายของทารกในครรภ์อย่างไรก็ตามหญิงมีครรภ์จะตายระหว่างการคลอดบุตรและเลือดของเธอจะหล่อเลี้ยงผู้รับใช้ความชั่วร้ายซึ่งค่อยๆก่อตัวขึ้นในร่างกายของทารกในครรภ์แต่ทว่าผู้รับใช้ความชั่วร้ายไม่ได้รับการพิจารณาว่าแข็งแรงมากในหมู่วิญญาจารย์ชั่วร้ายพวกเขาถูกมองว่าเป็นหนึ่งในวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่อ่อนแอที่สุดมันด้อยกว่ามังกรกระดูกสัตว์ประหลาดที่น่ารังเกียจหรือราชาโครงกระดูกอย่างมากนี่เป็นเหตุผลที่หานเฉิงเลือกที่จะเป็นวิศวกรวิญญาณในโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ผู้ควบคุมวิญญาณที่ชั่วร้ายเขาจะไม่เก่งในฐานะวิญญาจารย์ชั่วร้ายแม้ว่า ผู้รับใช้ความชั่วร้ายจะไม่แข็งแกร่งนักแต่ก็ยังถือว่าเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ชั่วร้ายส่วนใหญ่เป็นประเภทเสริมและปลดปล่อยทักษะวิญญาณทุกประเภทที่เต็มไปด้วยรัศมีชั่วร้ายเพื่อทำให้คู่ต่อสู้อ่อนแอลงซึ่งเสริมความแข็งแกร่งทางอ้อมในขณะนี้หานเฉิงได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณประเภทเสริมของผู้รับใช้ความชั่วร้ายของเขาที่เรียกว่าทานแห่งความมืดภายในขอบเขตหนึ่งมันจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการมองเห็นของคู่ต่อสู้และรัศมีที่ชั่วร้ายจากทักษะวิญญาณนี้จะบุกรุกร่างกายของคู่ต่อสู้ของเขาผลของทานแห่งความมืดนั้นยิ่งใหญ่กว่าในเวลากลางคืนแท้จริงแล้วเย่กูยี่รู้สึกว่าทุกอย่างมืดลงรอบตัวเธอ เธอดูตื่นตระหนกเล็กน้อยเมื่อไม่เห็นหานเฉิงอย่างชัดเจนเธอถอยออกไป 2-3 ก้าวโดยไม่รู้ตัวและกัดแกว่งดาบของเธอต่อหน้าร่างกายของเธอแม้ว่าเธอจะป้องกันการโจมตีของหานเฉิงแต่เธอก็เสียเปรียบในตอนนี้หานเฉิงเผยรอยยิ้มที่เย็นชาบนใบหน้าของเขา วงแหวนวิญญาณที่5ของเขาก็สว่างขึ้นเช่นกัน เขาเป็นคนที่สงบเสงี่ยมมากเมื่อเขาได้เปรียบแล้วเขาจะไม่มีวันยอมให้คู่ต่อสู้พลิกสถานการณ์ใส่เขาได้ วงแหวนวิญญาณสีดำอายุกว่าหมื่นปีของเขาทำให้สภาพแวดล้อมโดยรอบดูน่าขนลุกยิ่งขึ้นฐานของหมอกสีม่วงดำเริ่มลอยขึ้นจากพื้นดินหมอกหนาทึบเริ่มปกคลุมเย่กูยี่การเคลื่อนไหวของเย่กูยี่ช้าลงและคลื่นรัศมีที่น่ากลัวเข้าสู่ร่างกายของเธออย่างต่อเนื่อง ภาพฉายแสงสีเหลืองปรากฏขึ้นข้างหลังเธอแต่ภาพฉายนี้ถูกหมอกสีม่วงดำฉีกออกเป็นชิ้นๆนี่คือทักษะการสกัดวิญญาณในขณะที่มันเป็นทักษะวิญญาณประเภทเสริมมันยังคงเป็นทักษะวิญญาณ10,000 ปีมันสามารถมีอิทธิพลอย่างมากต่อจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้หากการฝึกฝนของฝ่ายตรงกันข้ามต่ำเกินไป จิตวิญญาณของเขาจะถูกแยกออกและบดขยี้และกลายเป็นอาหารสำหรับผู้รับใช้ที่ชั่วร้ายของหานเฉิงหานเฉิงมักจะโจมตีคนธรรมดาผู้ที่โดนโจมตีจะทนทุกข์จากการสกัดวิญญาณของเขาคนคนนั้นมักจะกลายเป็นร่างไร้วิญญาณหลังจากที่พวกเขาสูญเสียจิตวิญญาณ แสงจากกรงเล็บของเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากในตอนนี้ใบมีดยาว1 เมตรพุ่งเข้าหาเย่กูยี่ เจ้าต้องการชีวิตของข้าเจ้าจะต้องตายภายใต้กรงเล็บล่าวิญญาณของข้าก่อนหากปราศจากเนื้อของเจ้าข้าจะฉีกวิญญาณของเจ้าออกจากกันจิตวิญญาณของจักรพรรดิวิญญาณต้องอร่อยแน่การฝึกฝนของข้าจะเพิ่มขึ้นอีก 2-3 ระดับอีกครั้งใบหน้าของหานเฉิงมีลักษณะที่ดุร้ายและมีความสุขปะปนกันเพื่อให้แน่ใจว่าการโจมตีของเขาเป็นอันตรายถึงชีวิตเขาได้เพิ่มชั้นสีม่วงดำหนาให้กับกรงเล็บของเขา นี่เป็นทักษะวิญญาณที่สองของเขา การสัมผัสแห่งความมืด มันเป็นพิษร้ายแรงที่เต็มไปด้วยธาตุของความมืด เย่กูยี่กำลังจะถูกฆ่า ดูเหมือนว่าจะเป็นลิขิตของสวรรค์ องค์กรชั้นกลางจะชนะการแข่งขันครั้งนี้ และด้วยการขยายเวลาการแข่งขันทั้งหมด แต่ถ้าว่ามีคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วย สร้างกวนเว่ยเอ๋อใบหน้าของเธอมีรอยยิ้มที่เย็นชาได้ดูถูกเหยียดหยาม เธอรู้ว่าใครสนับสนุนองค์กรชั้นกลาง และเธอจึงเตรียมพร้อมสำหรับวิญญาจารย์ชั่วร้าย องค์กรชั้นกลางได้เตรียมสมบัติล้ำค่าและหายากสำหรับหัวเหยี่ยวเฮาแต่องค์กรชั้นต้นได้เตรียมบางสิ่งบางอย่างไว้ ร่างกายที่แท้จริงของเย่กูยี่ดูเหมือนจะอยู่ในความมึนงงในขณะนี้ แต่ถ้าว่าปลายดาบของเธอก็พุ่งขึ้นไปข้างบน ก่อนจะหันกลับขณะที่กรงเล็บกำลังจะโจมตีเธอ ทันใดนั้นดาวเจ็ดดวงสีทองบนดาบของเธอก็ส่องประกาย และแสงสีทองที่เจิดจ้าเปล่งแสงสีขาวศักดิ์สิทธิ์ออกมา หมอกสีม่วงดำที่บุกรุกจิตวิญญาณข้างหลังเธอกรีดร้องอย่างน่าสลดใจทันใดนั้น หมอกก็หายไป และความมืดโดยรอบก็หายไปด้วย ดาบของเย่กูยี่พุ่งเข้าใส่ตรงกลางกรงเล็บของหานเฉิง ปิดกั้นพวกมัน จิตวิญญาณที่อยู่ข้างหลังเธอกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมเช่นกัน เธอยังเผยรอยยิ้มอันเย็นชาบนใบหน้าของเธอ การสกัดทางจิตวิญญาณของหานเฉิงถูกเอาชนะ และผู้รับใช้ความชั่วร้ายของหานเฉิงตัวสั่น ผู้รับใช้ความชั่วร้ายของหานเฉิงเชื่อมต่อโดยตรงกับจิตวิญญาณของเขาเอง แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่เขาก็ยังคงตกตะลึง ต่อจากนั้น แสงสีขาวทองศักดิ์สิทธิ์ก็กระทบร่างกายของเขาหานเฉิง รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่ปกคลุมเขา ควันสีม่วงดำเริ่มลอยออกมาจากร่างกายของเขา ขณะที่ร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรง เขากรีดร้องอย่างน่าสลดใจ และเริ่มเดินโซเซถอยหลัง มันคือแสงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเต็มไปด้วยรัศมีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ คราวนี้แม้แต่รองผู้นำของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่สามารถนั่งในบริเวณพักผ่อนได้ แสงศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งน่ากลัวของวิญญาจารย์ชั่วร้าย วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเย่กูยี่เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่หายากหรือไม่ เย่กูยี่จะไม่ตอบคำถามของเขา เมื่อเธอก้าวไปข้างหน้า เธอฟันดาบของเธอ ในเวลาเดียวกันวงแหวนวิญญาณสีดำดวงที่5ของเธอก็ส่องประกาย จิตวิญญาณของเธอได้รับการเสริมประสิทธิภาพ และความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวของเธอก็เพิ่มสูงขึ้น รัศมีศักดิ์สิทธิ์ถูกเปิดเผยบนใบหน้าของเย่กูยี่ในขณะนี้ การปลอมตัวครั้งก่อนของเธอก็ละลายหายไป ใช่ เธอเป็นทาสศักดิ์สิทธิ์ที่หายาก เธอไม่ได้มาจากองค์กรชั้นต้น เธอเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้เพื่อมุ่งเป้าไปที่วิญญาจารย์ชั่วร้ายขององค์กรชั้นกลาง โดยใช้องค์กรชั้นต้น วิญญาจารย์ชั่วร้ายนั้นเชี่ยวชาญมากในการทำร้ายจิตวิญญาณที่มีชีวิตเพื่อเพิ่มการฝึกฝนของตนเองในขณะที่วิญญาจารย์ที่มีธาตุศักดิ์สิทธิ์เช่นเย่กูยี่เชี่ยวชาญที่สุดในการฆ่าวิญญาจารย์ชั่วร้ายเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองรูปลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของเย่กูยี่ก็ขยับหัวอยู่เห้าจิตวิญญาณของเธอได้มาถึงขั้นรุนแรงมากในทันทีแสงสีขาวทองที่เธอเปล่งออกมาส่องสว่างทั่วทั้งเวทีแม้แต่ความมืดบนท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะถูกครอบงำนี่คือธาตุศักดิ์สิทธิ์ธาตุศักดิ์สิทธิ์แตกต่างจากธาตุแสงพวกเขาเป็นสองตัวตนที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตามธาตุศักดิ์สิทธิ์มีประสิทธิภาพในการต่อต้านความชั่วร้ายมากกว่าธาตุแสง มือขวาของเย่กูยี่เปลี่ยนเป็นสีขาวสีทองอย่างสมบูรณ์แล้วแสงดาบที่แข็งแกร่งก็กลืนดาบของเธอด้วยเช่นกัน ในเวลาเดียวกันปีกสีขาวขนนกสองปีกก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเธอเธอชี้ดาบของเธอไปข้างหน้าและแสงดาบของเธอกลืนกินร่างกายของหานเฉิง ทักษะวิญญาณที่ 5 ดาบศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอคือทูตสวรรค์ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์ได้รับการบูชาโดยสำนักในสมัยโบราณหมื่นปีก่อนผู้บุกเบิกของสำนักวิญญาณยุทธคือโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้มแข็งมากเพราะพวกเขามีพลังศักดิ์สิทธิ์ในเวลานั้นมีสัตว์วิญญาณจำนวนมากที่มีสายเลือดชั่วร้ายโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ชำระพวกเขาซึ่งทำให้พวกเขาได้รับการยอมรับจากผู้คนอย่างไรก็ตามสัตว์วิญญาณชั่วร้ายเริ่มหายไปและอิทธิพลของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เริ่มจางหายไป ขณะที่พวกเขาสูญเสียพรสวรรค์มากขึ้นเรื่อยๆในไม่ช้าพวกเขาก็ถูกแทนที่ด้วยสำนักวิญญาณยุทธดาบสีขาวทองขนาดมหึมาของเย่กูยี่ส่องประกายผ่านมาและเธอยืนอยู่บนเวทีอย่างเย่อหยิ่งเพียงลำพังหานเฉิงและเครื่องมือวิญญาณของเขาได้หายไปแล้ว หัวอยู่เห้าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เมื่อเห็นฉากนี้นี่มันวีรสตรีชัดๆเทพศักดิ์สิทธิ์ที่หายตัวไปหลายปีได้ปรากฏตัวอีกครั้งในที่สุดในระดับหนึ่งวิญญาณยุทธการต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์นั้นทรงพลังมากเป็นเพียงว่าเย่กูยี่เป็นคนใจร้อนเกินไป เธอคิดว่าองค์กรชั้นต้นสามารถปกป้องเธอได้จริงหรือบางทีถ้าเธอได้รับการสนับสนุนจากองค์กรที่แข็งแกร่งเช่นโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ว่าไปอย่างนอกจากนี้เธอประเมินต่ำไปว่าวิญญาจารย์ชั่วร้ายนั้นน่ากลัวเพียงใดต่อวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอข้ากลัวว่าขณะที่หัวอยู่เห้า คิดจนถึงจุดนั้นรัศมีของเขาก็เย็นลงเล็กน้อยรองผู้นำและผู้อาวุโส4คนของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ยืนขึ้นพร้อมกันสำหรับพวกเขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์สามารถคุกคามการดำรงอยู่ของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ หัวอยู่เห้าถอนหายใจในหัวใจของเขา เขาแทบจะไม่สามารถดูแลตัวเองได้ในขณะนี้แม้ว่าเขาต้องการที่จะช่วยเย่กูยี่เขาก็ทำไม่ได้ ข้าควรจะทำอย่างไรดี เมื่อถึงจุดนี้รองผู้นำยกมือขวาขึ้นแล้วพูดว่า ค่อยว่ากันเมื่อการแข่งขันจบลง ตกลงผู้อาวุโสทั้งสี่ยอมรับคำพูดของเธอทันทีแต่ทว่าพวกเขารู้ว่าเย่กูยี่นั้นถึงวาระแล้ว ไม่ใช่แค่เย่กูยี่แม้แต่ช่างกวนเว่ยเอ๋อก็ยังสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวที่มาจากองค์กรชั้นกลาง ช่างกวนเว่ยเอ๋อรู้สึกไม่ค่อยดีข้าผิดหรือเปล่าที่ใช้เย่กูยี่เพื่อจัดการกับองค์กรชั้นกลางลืมไปเถอะราชวงศ์กำลังหนุนหลังข้าไม่ว่าวิญญาจารย์ชั่วร้ายเหล่านี้จะเย่อหยิ่งเพียงใด พวกเขาคงไม่กล้ายุ่งกับราชวงศ์ของจักรพรรดิอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามช่างกวนเว่ยเอ๋อไม่ได้ตระหนักว่าทุกคนมีจุดสำคัญที่ไม่สามารถข้ามได้สิ่งนี้ใช้ได้กับวิญญาจารย์ชั่วร้ายด้วย เย่กูยี่เต็มไปด้วยพลังงานบวกณจุดนี้เห็นได้ชัดว่าเธอเป็นคนเดียวใน3คนที่เปิดเผยสถานะของเธอ เธอชี้ดาบของเธอไปทางองค์กรชั้นกลางเธอดูหยิ่งและดูถูกเหยียดหยามปลายดาบของเธอสั่นเบาๆและชี้ไปที่เครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ของหัวอยู่เฮา ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ขีดจำกัดของเธอ เธอพยายามยั่วโมโหข้าจริงๆ หัวอยู่เฮาพูดไม่ออกเล็กน้อยเธอช่างกล้าหาญจริงๆองค์กรชั้นต้นสามารถเปรียบเทียบกับบทพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไรข้าจะฆ่าเธอเพื่อล้างแค้นให้พี่หาน หัวอยู่ห้าวอุทานเขาได้วิ่งขึ้นไปบนเวทีขณะที่เขาพุ่งเข้าใส่เขาก็ปิดกั้นผู้อาวุโสสามซึ่งกำลังจะลงมือขณะที่เขากระโดดขึ้นหัวอยู่เห้าก็มาถึงบนเวทีอีกครั้งเขาก้าวใหญ่ไปทางเย่กูยี่ เย่กูยี่พ่นลมหายใจพูดขึ้นว่าวิญญาจารย์ชั่วร้ายข้าจะฆ่าแกด้วยดาบของข้าอย่างแน่นอน หลังจากฆ่าหานเฉิงการฝึกฝนของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างมากพลังวิญญาณของเธอที่ใช้ออกไปก่อนหน้านี้ก็ถูกเติมเต็มเช่นกันในเวลานี้เธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ หัวอยู่เห้าถอนหายใจในใจแต่เขายังคงพูดว่าข้าจะดูว่าเจ้าสามารถทำอย่างนั้นได้หรือไม่ในฐานะหัวหน้าผู้ตัดสินเย่อยู่หลินมีสีหน้าเคร่งขรึมบนใบหน้าของเขาในขณะนี้เมื่อเย่กูยี่เปิดเผยวิญญาณยุทธทูตสวรรค์ของเธอเขาตกใจอย่างมากอย่างไรก็ตามเขามีความคิดเช่นเดียวกับหัวอยู่เห้าหญิงสาวคนนี้โง่อะไรอย่างนี้เหตุใดเจ้าจึงเปิดเผยท่าศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าต่อหน้าวิญญาจารย์ชั่วร้ายในเมื่อตัวเจ้าเองเป็นเพียงวิญญาจารย์ที่เพิ่งเกิดใหม่เจ้ากำลังรนหาที่ตายถ้าข้าค้นพบความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าก่อนหน้านี้และแนะนำให้เจ้ารู้จักกับฝ่าบาทเจ้าจะกลายเป็นไม้ตายในอนาคตในการจัดการกับบทภาควิญญาณบริสุทธิ์มันจะไม่ดีเหรออย่างไรก็ตามตอนนี้ข้ากลัวว่า เย่อยู่หลินส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เขาคิดไว้แล้วคนเหล่านั้นจากโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องทำอะไรบางอย่างในตอนนี้ เนื่องจากเป็นกรณีนี้ข้าจะช่วยเหลือพวกเขา เมื่อถังหวูทนไม่ไหวแล้วข้าจะยุติการต่อสู้ท้ายที่สุด โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสร้างปัญหา และข้าจะต้องช่วยถังวูข้าไม่สามารถปล่อยให้เขาถูกทำร้ายโดยทูตสวรรค์นี้ได้ ขณะที่เขาคิดถึงจุดนี้เย่ยูหลินก็ได้สร้างแผนขึ้นในใจ เขาลอยขึ้นไปอีกครั้งและตะโกนว่าการต่อสู้เริ่มต้นได้ ครั้งนี้เขาไม่ได้บอกให้ทั้งสองฝ่ายถอย เนื่องจากทัวร์นาเมนต์อยู่ในขั้นตอนที่เข้มข้นแล้วเช่นนี้ เขาจึงปล่อยให้การแข่งขันดำเนินต่อไป ดาบของเย่กูยี่สั่นเล็กน้อย และเธอก็ชี้ไปดาบไปที่หัวยูเฮา อย่างไรก็ตามเสียงที่แผ่วเบาดังขึ้นในหูของเธอในขณะนั้น เจ้าจะเปิดเผยความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าต่อหน้าโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไร เจ้าคิดว่าองค์กรชั้นต้นสามารถปกป้องเจ้าได้จริงหรือ เสียงที่ฉับพลันนี้ทำให้เย่กูยี่ตกตะลึงเล็กน้อย แม้ว่าเธอจะไม่ช้าแต่เธอก็เริ่มสงสัยเล็กน้อย ใครกำลังคุยกับข้า ทำไมมันฟังดูเหมือนอยู่ในหัวของข้า ข้าเป็นคนที่พูดกับเจ้าเอง คู่ต่อสู้ของเจ้า ขณะที่หัวอยู่ห้าวพูดกับเธอ เขาก็เลื่อนกลับอย่างรวดเร็ว และหลีกเลี่ยงดาบของเธอ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ